สำบายดีพี่น้อง วันนี้กับทีมงานเรา
เวลายึดแล้ว พากันขึ้นข้อหม้อแค่แม่แบกเสียกแล้วแบกเสียกแล้ว
ทีมงานเวที จัดแล้วแล้ว แผนกประดับแผนกจอ
จ่อลงกำลังสิโหลด
ต่อพี่น้อง เพิ่มงานต่อ
ลงก่อน ที่กว้างพวดถ้าแต่พี่น้องสิมาครับบัดนี้
พี่น้องก็เริ่มมาปูสาดหลายแล้ว
เจ้าว่าสิมีคนบ่มื้อนี้เขาเจ้าว่า
แต่ว่าถามเฒ่าแม่แล้วก็ว่า งานหมอมีหมอลำ2-3มื้อติ
เออ
2-3มื้อนี่ติ ก็บ่ได้มาได้แล้วมามื้อนี้มื้อแรกว่าซั่น
แน่ตั้งสิมามื้อนี้เด้อบัดนี้
แม่น
มักไผมักมันเนาะ มันไผมันมัน พอหยุดกินนั่นแหละเสียงแหบไหม
ยังอ่ะ
กินนั่น กินในอั่นบักแตงไหม ปานลำสามคืนว่ะ
ก็แม่นบ่ว่ามันกินอันนั้นติ
ใจ
กินขนมบ่
บ่ฮู้เลยแต่อยู่เทิงรถพู้นล่ะ
บ่มันกินขนมติซั่น
กินในบักแตงโม
โอ้
เสียงบ่มี
ปานว่ากินหมูแท้
เออคันมาลำกินหมูตายอีหมดข้อยสิไปกางใส่น้ำมันมาฮอดโพโลเพเล
มาฮอดมันก็ลงแล้วแหล้วมันบ่ได้คิดยากเด้ มันบ่ได้คิดยากคือหมู่เด้ โพโลเพเล่เนาะพี่น้อง
เออ
แต่ว่าทีมงานสาวน้อยเฮามีแต่บ่พอกับเกินหยังวะ
คันบ่เป็นก็บ่ได้มาอยู่นำกันติ
แม่น มาฮอดก็บ่ได้ถามไผอะ โจมเต้นลงมาเรื่องตึงตั้งกลางแล้วเหรอ <laughs> ลูกสาวข่อยลูกสาวโคตร
อยู่นางหนึ่งย้านบ่ได้อั่น มีหม้องกลางบ่ไป
ตะลิโตนน้องจังหนึ่งก็ได้ <laughs> เออ มันก็มาคือเก่าล่ะน้องเอ้ย ก็ได้ส่ำนั้น กินตำบักถั่วนี่เป็น
ฮะ
ท้องอกโล่งเด้บัดนี้เนาะ
มึงว่าอะไรบ่
มันเป็นอกโล่งอยู่เลยมันแสบท้อง อยากไปซิมก็บ่ได้ซื้อ มันมีเบียร์ยังบ่มันกินหมดแล้วบ่
เราต้องซื้อ ยาขับลมไว้ใส่รถไว้เต็มรถเลยเรา เข้าบ้านรอบนี้ ยากระเพาะยาขับลม อัดให้เต็ม
ย่างไปเบิ่งพี่น้องทางนี้กัน กำลังมาปูสาดพี่น้อง
มาตั้งนานแล้ว เวทีไม่ดังสักทีก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาตรงไหน
เออถูกถูกถูกบอกได้มาแต่เช้าแล้วรอเวทีนี่แหละ ร้อนแล้วเนี่ยรู้ปะเนี่ยย้อนหมอลำนี่แหละ จะมันยาก เหนื่อยแล้วด้วยเนี่ย
แหน่พี่น้อง
เดี๋ยวพับเอา
สาดพื้นนี่มาเบิ่งหมอลำจักมื้อละจ้านี่
3 มือแล้วครับ
<laughs>
ตั้งแต่ระเบียบเสียงวิหกแล้วก็สาวน้อย 3
จ้า <laughs>
ย้อนหมอลำนี่แหละ
มักขนาดก็สาดพื้นสีส้มมักหมอลำขนาดเลย
ตายย้อนหมอลำนี่แหละ
<laughs> มาซุมื้อ
ตามจริงผมต้องกว้างกว่านี้นะ อันนี้ผมแค่เฉย
<laughs>
นี่ไงอาหนูถ้าไม่จองก่อนก็มีหมองนั่ง
พับดีกว่าพับ
ยกของเราเลย มา
เอาของเขาปูทับเราเลย
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเขาไปนะ เรามาเป็นทีมค่ะเรามาเป็นทีม ได้ค่ะ
บ่มีห้อยรถ เอาบัตรไอ้บ่อยมากคือว่า ที่หกมากคือว่าลมปะนี่ ที่หกมากคือบ่ลมปะนี่วะ
อ๋อเขาเหยียบไปเหยียบ
รถเหยียบไปเหยียบมามันเลยโลมพ่อ มันหลายคณะ
ความมักน้ำกันค่ะ
วันนี้ที่รอคอย
<laughs>
ผมคอยมา5 วัน
คนหลายบ่จ้าหมอลำสองมื้อ
หลายอยู่ครับ
หลายอยู่
หลายแต่ระเบียบ
มื้อนี้เป็นตาหลาย
มือนี้เป็นสลายอยู่
มื้อนี้หลาย
หลายกว่าระเบียบอยู่
แม่นบ่
ครับ
บัตรราคา120เนาะแม่นบ่จ้ะ
หน้างาน120แต่ว่ามีก่อนงาน100ขายถึง 5 โมง
อ๋อบัตรแข็งอ๋อ ก่
ก่อนเข้างาน
อน 5 โมงบ่
ตั้งแต่3 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น
อ๋อ100 บาท
100 บาท
บัตรออนไลน์เนาะผู้ใดซื้อทาง
ไม่ออนไลน์ครับมาซื้อ
มาซื้ออยู่
ที่วัดเลย
หน้างานก็ได้
ใช่ครับแต่หน้างาน120
แต่
หลัง11หลัง 10 17 นาฬิกา
หลัง 5โมง หลัง 17 นาฬิกา120 บาทพี่น้อง แต่ 6 โมงเช้าจนฮอด5 โมงแลง100 บาท
ใช่ครับ
แต่ว่าน่าจักหน่อยก็สิหมดแล้ว จักหน่อยสิฮอด5 โมงแล้ว4 โมงกว่าแล้วเนาะ
มีเลทให้ประมาณครึ่งชั่วโมงเพราะว่ากรรมการต้องไปอาบน้ำ
<laughs> แม่นกรรมการว่าแม่นกรรมการว่าจ้ะนี่ <laughs> กรรมการพี่น้อง
<laughs> กรรมการนี่แหละครับ <laughs> กรรมการมาปูเสือถ่า
เมื่อนั้นมีดด้วยตะแกรงรถบ่ล่ะ ไปแหลมน้องตีลงหั่น
ช่วยกัน ฮะมีบ่
กรรมการมาปูสาธา หาหมอลำแล้ว
เอามีดมาเหลา
มีคมแต่แน่นี่แมงวันน่ะบินตามเนี่ย
ปาดมีดปอกอีพ่อ
ไปจอดกันข้างหลังพุ่นเด้อ
ได้มีดปอกอย่างดี มีดปอกหน่อย ทีมงานปักหลักให้พี่น้อง จวดจาดแล้ว มาเด้อพี่น้องมาเด้อ พี่น้องเรากำลังลังมาปูสาด สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง